สวัสดีครับผม เช้าวันที่ 9 มีนา ไอแสนเก่ง จับเฉลยหนึ่งตัว นี่ครับผม ป่าออดดีครับตัวนี้ นกต่อก็ออดดีครับ ไอแสนเก่ง นกฝึกตัวใหม่ครับผม เอ้ยไม่ใช่ นกต่อตัวใหม่ครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ถึกแล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวลงมาให้เบิ้งครับผมแป๊บนึง นี่ครับผม ปลา ออดดีๆครับผม ออดหนึ่งแรง แต่ไม่ว้าวครับผมตัวนี้ นี่ลองอีกหนึ่งตัวครับผม นี่ หนึ่งนะครับ เนี่ย ออดดีครับตัวนี้ ครับผมไอแสนเก่งเดี๋ยวขึ้นอีกไม้หนึ่งครับผม เนี่ย เอาขึ้นอีกไม้ครับผมใส่ที่เดิม แสนเก่งครับผมถ่ายไม่ทันครับผม บินมา อยู่นี่ บินขึ้นก็ถูกเลย โอเคครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งครับ ครับผมต่อจากคลิปที่แล้วครับผมไอแสนเก่ง นกป่าไม่มาครับผม นี่ เอาลง พักก่อนครับผม ออกแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวค่อยออกมาแทงใหม่ครับผมเมื่อวานแทง3ไม้ลอง3ไม้ครับผม อันนี้ไม้ที่2ก็ยังลองอยู่ครับผม สวัสดีครับผม ไม้3ครับผม ไอแสนเก่ง นกป่าเข้าแล้วครับผม กำลังร้องกำลังออดใส่กันครับผม รอลุ้นรอชมครับ เดี๋ยวตัดไปตอน หนึ่งนะครับ